วัสดีค่ะทุกคนเบลจากช่อง RaRin Channel นะคะ ช่องของเบลเนี่ยทำเกี่ยวกับการรีวิวหนังสือค่ะ เพราะตัวเบลเองเป็นนักอ่านตัวยงเลย แล้วก็เวลาเราเจอหนังสือดีๆเนี่ยก็อยากจะเหมือนกับพูดคุยให้เพื่อนๆฟัง อยากจะเอามาแชร์ เอามาวิเคราะห์ให้ทุกคนฟังอะค่ะว่ามันมีข้อคิด มันมีมุมมองผ่านการอ่านหนังสือดีๆเนี่ยยังไงบ้าง แล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อหนังสือของเพื่อนๆด้วยค่ะ การทำคลิปของเบลตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา มีอยู่เล่มหนึ่งที่แบบเปรี้ยงปร้างสุดๆ แล้วคนเข้ามาฟังเยอะมาก และเบลอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยฟัง หรือยังลังเลว่าจะซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดีไหมนะคะ ลองเข้ามาฟังคลิปดูก่อนค่ะ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่า นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่าของคุณฮาวันนะคะ เชื่อว่าใครหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับปกนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือขายดีมากค่ะ อย่าลืมเข้ามาฟังนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องเบลเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะมีอีกหลายเล่มเลยที่น่าสนใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ